คุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารแม่จ๋าวันนี้น้องคนใหม่กันนะคะเพิ่นมาจะมาร้องเพลงให้แม่ฮันนี่ศรีสารขับขานด้วยเสียงเพลงและเสียงร้องเสียงรำของน้องคนนี้ น้องอะไรคะ
น้องนาเดียครับ
น้องนาเดียจ้ะแม่ฮันนี่ศรีสารรักทุกคนแววตาแม่ฮันนี่มองอยู่นะมองหนูเห็นไหมหลอดมันขึ้นไปพอดีเห็นไหม
อืม ครับผม
หลอดมันเด้งขึ้นไปพอดีนะคะแววตาแม่ฮันนี่มองหนูนะคะ
สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมพบกับผมบ่าวศักดิ์คักอรรถ Channel นะครับมื้อนี้นะครับผมบ่าวศักดิ์อยู่ที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับผมมื้อนี้ครับบ่าวศักดิ์มากับลูกสาวน้องนาเดียนะครับผม
สวัสดีจ้า น้องเดียจ้า
มื้อนี้จะพาน้องนาเดียนะครับผมมานะครับผมร้องเพลงถวายเสียงให้กับแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับหลังจากงวดที่แล้ววันที่หนึ่งกันยายนนะครับผมน้องนาเดียมาขอโชคขอลาภโค้งสุดท้ายนะครับปรากฏว่าน้องนาเดียได้เซียมซี่สามหนึ่งเก้านะครับผมมามื้อนี้นะครับมารอบนี้น้องนาเดียจะมาร้องเพลงแล้วก็ขอโชคขอลาภกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานเหมือนเดิมนะครับผมฝากท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังแรงใจบ่าวสาวและก็น้องนาเดียนะครับผมลูกสาวนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมครับดูเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค หวยรัฐบาลไทยวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศด้านในในวันนี้เราจะให้ แม่นอมหรือว่าป้านอมนะครับผมเป็นคนพาน้องนาเดียนะครับผมทำพิธีเพื่อจะร้องเพลงถวายเสียงวันนี้ครับผมไปชมด้วยกันครับ
จ้ะเด้อ วันนี้มีนักร้องจ้าสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับนะจ๊ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีแม่นอมนะครับ
วันนี้ก็มี ขวดไดเนาะ
อืม
วันนี้ก็มีน้ำแดงน้ำเปล่าพวงมาลัยเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
เราก็จะดูตรงฝาขวดเหมือนเดิมจ้ะเดี๋ยวน้องเปิดจ้ะ
อืม ครับ
ขอได้แต่สิ่งดีๆนะคะเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภมาทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้มีแบบนี้
ครับ
เป็นชุดแบบนี้ค่ะแล้วก็พวงมาลัยจ้ะ
ครับ วันนี้ลูกสาวจะมาร้องเพลง
จ้า
ถวายเสียงขอโชคขอลาภด้วย
โอ้ย
น้องนาเดียนะครับ
คนดังในอนาคตได้นี่น้องนะ
<laughs> งวดที่แล้วได้
เสียงดัง
ซี เอ็ม ซี สามหนึ่งเก้า
บ่
ครับผม
สามหนึ่งเก้า
วันนี้เราจะมาขอต่อนะครับขอต่องวดนะครับผมงวดวันที่สิบหก
นี่นะจ๊ะนี่เด้อ นี่เด้อตัง
กันยายนนะครับ
เดี๋ยวพวงมาลัยเพิ่น พวงมาลัยเขา อันนี้นะจ๊ะ อันนี้นะคะยายเอาให้คนละพวงเลยจ้ะโอเคนะจ๊ะ ไป เอาทูบก่อนจ้ะ ไปทอนให้เพิ่น
วันนี้น้องนาเดียจะมาเอารางวัลที่หนึ่งเลยนะครับวันนี้
อ่ะเดินเข้าไปได้นะจ๊ะ
เอาเอาเพลงยังคะ
อ่าหอบฝันมาหลังห้านครับผมเขียน
เดี๋ยว อ่ะ
ครับผม
โอเคอ่ะเดินเข้ามาจ้ะ
วันนี้จะมาร้องเพลงของพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเพราะว่าน้องนาเดียมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลนะครับ
จ้ะ จ้ะวันนี้ นักร้องดังในอนาคตแม่เอ้ยตัวน้อยๆนี่
สาธุเด้อแม่ฮันนี่ศรีอีสานมันนี่ช่องบ่าวศักดิ์คักอโรด Channel นะครับช่อง YouTube นะครับ
ดังในอนาคตนะจ๊ะ
วันนี้ขออนุญาตเผยแพร่ทำคลิปนะครับผม
นี่นะคะเดี๋ยวจุดธูปให้ แป๊บนึงนะคะ ปังปังเฮงรวย
หมอลำหน่อยนะครับผมมือนี้หมอลำหน่อยหน้าเดียครับ
อืมหมอลำน้อย เดี๋ยวก็โตขึ้นก็เป็นนักร้องชื่อดัง
ครับ
ชื่อดังเหมือนยายฮันนี่ อ่ะ อ่าเฉลยฝาขวดนะแป๊บนึงนะลูกนะ
ครับผม
อ่ะหนูถือไว้ โอเค
ถือไว้ก่อนลูกถือไว้ก่อน
อ่ะเดินเข้ามาลูก สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารแม่จ๋าวันนี้น้องคนใหม่กันนะคะเพิ่นมาจะมาร้องเพลงให้แม่ฮันนี่ศรีสารขับขานด้วยเสียงเพลงและเสียงร้องเสียงรำของน้องคนนี้น้องอะไรคะ
น้องนาเดียครับ
น้องนาเดียจ้ะเพิ่นจะมาร้องเพลงนะคะเลขในฝาขวด ให้ได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆโตๆด้วยแม่เด้อขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงแม่ฮันนี่ศรีสารรักทุกคนแววตาแม่ฮันนี่มองอยู่นะมองหนูเห็นไหมหลอดมันขึ้นไปพอดีเห็นไหม
อืม ครับผม
หลอดมันเด้งขึ้นไปพอดีนะคะแววตาแม่ฮันนี่มองหนูนะคะ
ครับ
ขอให้หนูได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขความกตัญญูกตเวทีมีแต่สิ่งดีๆในชีวิตขอให้เฮงรวยๆเด้อถ้าน้องนาเดียหยิบลูกตรงนี้แม่แม่ฮันนี่มองนะ ให้น้องได้สามตัวตรงๆเพราะว่าทุกคนรออยู่น้องอยู่นะคะเพื่อจะได้ติดตามกดติดตามน้องคนนี้นะคะเพื่อจะได้หยิบโชคลาภให้ทุกคนปังๆเฮงรวยนะแม่นะทั่วประเทศยังรอดูกับน้องได้นะคะ สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารถ้าดวงวิญญาณแม่ฮันนี่ศรีสารอยู่ตรงนี้หรือลุงมุกดาสาครสอนรักหรือปู่ดำ ถ้ามีทุกข์ก็ให้พ้นจากทุกข์ถ้าสุขก็ให้สุขสุขยิ่งขึ้นไป วันที่ยี่สิบสองตุลาคมเดี๋ยวจะบอกน้องคนนี้มาร้องเพลงให้แม่นี่ฟังมันตรงกับวันอาทิตย์พอดีนะแม่เนาะลูกแม่ฮันนี่ก็จะสวยเจิดจรัสนะคะ ก่อนวันที่ยี่สิบสองตุลาคมบ้านก็จะสวยเจิดจรัสทุกอย่างของลูกจะแต่งเติมสีให้แม่ฮันนี่สีสารงวดนี้ขอให้ปังปังเฮงรวยนะแม่นะขอให้ทุกคนรวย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 ทุกคนนะจ๊ะเฮงเฮงนะคะ ขอบคุณจ้ะขอบคุณนะจ๊ะลูกจ้ะขอบคุณจ้ะ
สาธุ
ขอบคุณค่ะ ลูกฝากขวดอ่า อ่าปักธูปได้อ่าหนูเอามาอะไรใส่นี่เดี๋ยวหนูก็ร้องเพลงนะ จะร้องเพลง นี่แหละคนดังคนดัง คนดังได้ทุกงวดนะ
ครับผมครับฝากศิลปินตัวน้อยนะครับผมหมอลำน้อยน้องนาเดียนะครับ
อ่า จ้ะ อ่าหมอลำตัวน้อยๆ
อายุเก้าขวบนะครับผม
จ้ะอ่าฝาขวดตัวไหน
วันนี้จะมาร้องเพลงนะครับ
จ้ะเดี๋ยวน้องร้องเพลงเดี๋ยวยายจะหยิบอันนี้ไปให้จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวร้องเพลงเสร็จค่อย ครับผมลุ้นรางวัลกันนะครับ
ค่ะ อ่าเปิดให้น้องเลยจ้า น้องนาเดียรายงานตัว
สวัสดีจ้า น้องนาเดียจ้า มื้อนี้น้องนาเดียสิมาร้องเพลงหอบฝัน ถวายเสียงให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานฟังจ้า
หอบฝันมาลังห้าน
หอบฝันมาหลังฮ้านจ้า
โอเค สาธุมณีน้องนาเดียจะร้องเพลงด้วยแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับวันนี้เราจะมาขอโชคขอลาภด้วยนะครับเพื่อฝาก เอฟ ซี ทุกท่านทั่วประเทศนะครับผมวันนี้น้องนาเดียเดินทางมาถึงแล้วจะขอร้องเพลงงานเพลงของพี่อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับเพราะว่าน้องนาเดียมีพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอลตั้งแต่เล็กเลยนะครับฝากศิลปินตัวน้อยหมอลำน้อยอายุเก้าขวบนะครับผมน้องนาเดียนะครับเดี๋ยวไปรับชมผลงานเพลงได้เลยครับผมท่านผู้ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง บ่าวศักดิ์คักอโร Channel ด้วยกันแล้วกันครับ
เด็กตาดำดำกอดวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พักมีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังขับเก็บวุฒิมสามอย่างนั้นเสียงใจที่ มี ออกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักชุดเก็บหาเก็บมีขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ พร้อมยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเถื่อมี เอ เอฟ ซี นำเขา
หกนะครับผมตัวแรกเป็นตัวเลขหกนะครับ หกสี่นะครับ
สี่จ้ะ
หกสี่นะครับ
หอบเอาความฝัน มา จบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ พร้อมยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเถื่อมี เอ เอฟ ซี นำเขา กราบลงตักลุงป้าอาเอาให้ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หาน ขอบคุณจ้า
ดูให้แป๊บนึง เดี๋ยวนะ อาสาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่สถิตตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสานแม่จ๋าน้องคนขับขานแล้วเด้อน้องนาเดียขับขานเสร็จแล้ววันนี้เพื่อนจะมาขอโชคลาภให้ทุกคนนะจ๊ะขอให้ปังปังเฮงเลยเด้อแม่เด้อ มาลูกมาเขย่าใหม่นะ
เราจะมาลุ้นรางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับงวดประจำวันที่สิบหก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับหลังจากงวดที่แล้ว นะครับผมหลายท่านมีโชคมีลาภกับน้องนาเดียนะครับสำหรับงวดนี้ขอต่อนะครับ อ่าออกแล้วครับผมอ่านะครับ พอแล้วครับโอเคแล้วครับ
อ้าวได้ตัวใด
น้องเดียจะหยิบตัวใดก่อน
เอาหยิบตัวใดลูก
อ่ะ ตัวนี้ก่อนตัวที่สองตัวใดลูกตัวที่สอง
หนูจะเอาตัวไหน
หยิบตัวใดเอาหนึ่งเอาเลย
หนูจะหยิบตัวไหนอาหยิบตัวไหน
หนึ่งนะครับหนึ่งอ่าอีกตัวนี้เป็นตัวสุดท้าย โอ้ยขนลุกอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ ห้าหนึ่งแปดนะครับผมท่านผู้ชมครับ ได้ตัวเลขห้าหนึ่งแปดนะครับผมเลขรางวัลเลขท้ายสามตัว
อันนี้ตัวน้องนาเดีย เขย่ามันหล่นลงไฟกันตรงนี้
ครับผม
มันหล่นลงตรงนี้นะ
หล่นลงข้างล่างเมื่อกี้นะครับ
ลงลงข้างล่างลงตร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 งรูปปั้นแม่นี่มันหล่นลงตรงนี้นะ
อ๋อ ครับผม เก้าห้านะครับผมก็ลองลุ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ
จ้าใช่ใช่ใช่มันหล่นตรงนี้เลย
แม่
ค่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวน้องเดียนะครับ
อ่ะหนูหยิบไว้ลูก
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปมา
โชว์โชว์โชว์
ห้าหนึ่งแปดนะครับผมท่านผู้ชมครับ สำหรับเลขของน้องนาเดียนะครับ
น้องนาเดียเด้อน้ำแดงน้ำเปล่ามาอะไรจ้า
น้องนาเดียนะครับผม ห้าหนึ่งแปด สุดยอดเลยนะครับผมฝากท่านผู้ชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับผมสลากกินแบ่งรัฐบาลหวยวันที่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกับน้องนาเดียศิลปินหมอลำน้อยนะครับผมลูกหลานชาวจังหวัดศรีสะเกษอำเภอราศีสไลยนะครับผมท่านผู้ชมครับฝาก ศิลปินตัวเล็กด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับน้องนาเดียเพื่อจะได้พัฒนาฝีมือต่อไปนะครับผมท่านผู้ชมครับเพื่อเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับผมเหมือน เอฟ ซี น้องนาเดียก็คือพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับผมเนาะครับผมขอบคุณท่านผู้ชมที่เขาติดตามรับชมนะครับผม เลขในฝาน้ำแดงนะครับจะเห็นเป็นตัวเลข ท่านผู้ชมเห็นบ่ครับผมสามหกนะครับ
หกศูนย์แล้วก็สามหก
สามหกนะครับผมท่านผู้ชมครับ
ทำไมคือมีเลขในฝา
ครับผมครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาสรุปตัวเลขนะครับผมให้ชัดเจนนะครับวันนี้มีเลขของที่น้องนาเดียชอบด้วยนะครับ เพราะว่าน้องนาเดียอยากมาหาแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับผม สรุปเป็นตัวเลขนะครับท่านผู้ชมครับ เลขน้องนาเดียนะครับผมงวดประจำวันที่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเลข ซี เอ็ม ซี จะได้ห้าหนึ่งแปดนะครับแล้วก็เก้าห้าที่หล่นออกเองนะครับผมสอง สองตัวนะครับแล้วก็เลขปิงปองได้หกสี่นะครับผม เลขฝาน้ำแดงสามหกนะครับส่วนที่วงกลมไว้นะครับผมเป็นเลขที่ น้องนาเดียสอบแห้งบ่ลูก น้องเดียสอบตัวใดลูก อ่าหนึ่งแปด สามหกบ่ลูก ครับผมครับเอาถือนิ่งๆลูกถือนิ่งๆ ครับผมครับ ท่านผู้ชมครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคหวยรัฐบาลไทยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกับน้องนาเดียนะครับผม เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับผมช่องบ่อสักคักอโรด Channel นะครับผมขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภเฮงรวยลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันนะครับผมท่านผู้ชมครับงวดนี้กับน้องนาเดียนะครับ